สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับผม มื้อนี้พามาชมรถไถ 6600 T5 ครับ กำลังล่างนะครับนี่กำลังล่างอุปกรณ์กาบฝาบังคอกบังโคลนมีครบเด้อครับ ได้ด้านหน้า ครับ ผ่านหลัง นี่ครับ ล่างออกนี่มันสะอาดสะอาดมันเห็นเบิดครับนี่ ฝาห้องฝาให้ดีเด้อครับเด้อ 6,600 T5 เด้อครับ กำลังล่างออกครับ ฝาครอบฝาเกิบอันนี้คือแบบมีเหมือนเด้อครับ พอดีถอดออกล่างครับ ฝาครอบ เครื่องเกียร์ ดีครับ เกียร์กลาง สภาพประมาณนี้เลย ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้ครับราคาบ่แรง 1,600 T5 นี่ครับ ข้างหน้าเดิมๆ หลังคามีไห้นะครับเด้อ โอเคอยู่เด้ สภาพโอเคอยู่ครับ ราคาไม่แรง ฝาครอบฝา ครอบเอียงนี่มีครบเด้อครับเด้อ ถอดออก ล่างครับยางดีข้างหลัง ยางถือว่างามอยู่ครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่ดีครับผู้ใดหาไว้ใส่งานราคาบ่แรง ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับบ่ท่านได้ใส่ให้ ได้ด้านหน้าผ่านหลังครับ นี่ ได้ด้านหน้าผ่านหลัง ผู้ใดหาไว้ใส่งานครับ กิ่งกลางมาได้ รถใส่งานปกตินะครับ ด้านหน้าหางหลัง ได้ผ่านพ่วนนะครับผ่านพ่วน